หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอนถล่มค่ายฟูหยาง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 16 จ่าดาวเหนือเลื่อนตัวออกมานั่งห้อยขาที่ขอบหน้าผาอย่างสบายใจ มันน่ามีกล้องถ่ายเป็นหนังไว้ชิบหายเลยว่ะสวยจริงๆภาพนี้เมเจอร์คอลลินไม่ลงไปเอาของที่ระลึกเหรอครับเอาสินอสตาไหนละจ่ายุทธพงศ์น่ะพันตรีคอลลินยืนขึ้นมองหาจ่ายุทธพงศ์ทันทีโน่นไงเขาลงไปแล้วตามไปสิพันตรีโรเจอร์เป็นคนตอบให้เองเมื่อเห็นคนที่พันตรีคอลลินอยากพบไต่หน้าผาตามช่องที่พอจะไต่ลงได้ลงไปแล้วพร้อมทั้งชุดเข้าเคลียร์พื้นที่ที่จะต้องลงไปดำเนินการกลบเกลื่อนร่องรอยทั้งหมด เป็นไงครับเมเจอร์จ่าดาวเหนือถามขณะที่นั่งดูลูกน้องลงไปทำงานกัน ยอดจริงๆเลยนอสตาผมไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยจริงๆเอ๊ะเมื่อกี้ดูเหมือนคุณไม่ได้ยิงเลยไม่ใช่เหรอครับไม่ได้ยิงหรอกครับขี้เกียจโถเมเจอร์คนของเรามากกว่ามันตั้งเยอะแยะเอาเปรียบมันมากเกินไป พันตรีโรเจอร์ยอมรับในใจอย่างแน่แท้ว่าคนอย่างจ่าดาวเหนือนี้ใจเย็นและกำลังขวัญสูงมากในความเป็นความตายแบบนี้ไม่มีคำว่าประหวั่นพรั่นพรึงหรือตื่นเต้นแต่อย่างใดนี่แสดงถึงฝีไม้ลายมือที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนนั่นเอง ไม่น่าเชื่อว่าคนที่กำลังจะฆ่ากันตายทั้งที่ฝ่ายตัวเองจะฆ่าเขาและฝ่ายเขาจะฆ่าเราแต่จ่าดาวเหนือกลับเป็นทองไม่รู้ร้อนไปได้ จากคำตอบของจ่าดาวเหนือนั้นพันตรีโรเจอร์ไม่ได้ตอบอะไรมีแต่รอยยิ้มที่เป็นยิ้มแย่ๆบนใบหน้าเพราะไม่เชื่อว่าจะมีคนอย่างนี้อยู่บนโลกจ่าดาวเหนือไม่ได้มองหน้าคนที่คุยด้วยแต่จ้องมองอยู่ที่การทำงานของพวกลูกน้องที่เบื้องล่างนั้นที่น่าดูที่สุดก็คือการที่พันตรีคอลลินเดินตามจ่ายุทธพงศ์แล้วใช้โบวีตัดใบหูข้างซ้ายของไอ้พวกเหยื่อสังหารหลังจากที่จ่ายุทธพงศ์ตัดข้างขวาออกไปก่อนแล้วไม่มีทีท่าของความขยะแขยงหรือสะอิดสะเอียนเอาเสียเลยตัดใบหูติดมือออกมาแล้วใบมีดแต่งส่วนที่ไม่จำเป็นออกหลังจากนั้นก็ใช้เสื้อผ้าของเจ้าของใบหูเช็ดทำความสะอาดคราบเลือดที่ติดอยู่ ศพทั้ง8ของไอ้พวกเวียดกงถูกพวกซุ่มลากไปแล้วกลิ้งลงจากขอบทางลงสู่เบื้องล่างที่ค่อนข้างชันจนเกือบจะเป็นเหวนั้นทีละศพทีละศพจนครบทุกคนหลังจากที่ตรวจค้นในตัวจนได้สิ่งของที่จำเป็นแก่การยึดไว้นอกนั้นปล่อยให้ผีมันไป หลังจากนั้นแต่ละคนจึงเข้าทำความสะอาดพื้นดินตอนนั้นอีกครั้งโดยเฉพาะรอยเลือดที่ไม่ควรให้หลงเหลือเพราะจะกลายเป็นหลักฐานให้ศัตรูคนต่อไปจับสังเกตได้อีก จ่าดาวเหนือหันมามองหน้าพันตรีโรเจอร์เพื่อจะชวนให้แกไปด้วยไปกันหรือยังเมเจอร์ไปไหนล่ะไปดูรอยที่รอยทางของพวกเราที่พวกเวียดกงตรวจพบซะหน่อยสิครับ ทั้งสองคนค่อยๆก้าวลงจากหน้าผาตามร่องรอยที่พอมีซึ่งคนที่ลงไปก่อนลองดูแล้วว่าลงได้แล้วเดินลัดเลาะตามแนวป่าข้างทางย้อนกลับไปใหม่จนกระทั่งถึงจุดที่สงสัยจึงชี้ให้พันตรีอเมริกันนั่นดู นี่ไงเมเจอร์รอยเท้าพวกเรา เท้าใครอะนอสตา ก็จะของใครอีกแล้วนอกจากม้งสองตัวนั่นน่ะพันตรีโรเจอร์เพ่งพิจารณารอยรองเท้าเดินป่าที่กดลงบนดินที่เป็นฝุ่นใกล้ๆพุ่มไม้อย่างจริงจังจนถึงขั้นต้องคุกเข่าลงไปดูใกล้ๆนี่ก็อีกรอยกิ่งไม้หักเป็นทางเลยไม่รู้มันจะรีบร้อนไปไหนพันตรีโรเจอร์ตามไปดูตรงที่จ่าดาวเหนือร้องบอกอีกครั้งก็พบรอยตามที่บอกจริงๆเราจะแก้ไขเรื่องนี้กันยังไงดีลองแบบนี้ต่อไปมันต้องมีอีกแน่ๆเลยแน่นอนเมเจอร์เรื่องนี้มันต้องได้รับการแก้ไขเป็นการด่วนที่สุดก่อนที่จะลุกลามใหญ่โตนี่ถ้านักบินไม่แจ้งเตือนเราซะก่อนนะไม่แน่ใจว่าเราจะรู้ตัวเหมือนอย่างคราวที่แล้วหรือเปล่า พันตรีโรเจอร์มองย้อนกลับไปที่ม้งสองคนที่กำลังช่วยพรรคพวกเกลี่ยรอยเลือดอยู่ยังใช้ความคิดว่าจะแก้ไขความโง่ของไอ้สองคนนี้ด้วยวิธีใด ผมว่านะไอ้8คนนี้คงสงสัยเรื่องของไอ้4คนที่เราดับสูญมันไปก่อนนั้นแล้วว่าหายไปไหนมันอาจจะยังไม่เจอศพคนของมันก็ได้แต่การที่คนของมันหายไปเฉยๆแบบนี้มันก็ต้องออกติดตามเป็นธรรมดาแล้วระหว่างติดตามมามันคงพบร่องรอยบ้างไม่งั้นมันคงตามมาไม่ถูกหรอกดูจากการระมัดระวังในการเคลื่อนที่ของมันก็ได้แบบนี้แสดงมันต้องรู้ว่ามีฝ่ายตรงข้ามเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่นี้ พันตรีโรเจอร์ยอมรับว่าเหตุผลที่จ่าดาวเหนือพูดมานั้นถูกต้องทุกประการ หรือจะไม่เอาไอ้สองคนนี้ไปด้วยผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะแต่ตอนนี้ปล่อยมันไว้ก่อนดีกว่าครับความจริงอะตอนนี้ถ้าเราตัดสินใจไม่เอามันไปเราก็ส่งให้มันขึ้นศาลาภูคูณไปเลยก็ได้นะเพราะถ้าไปไกลกว่านี้เราจะส่งมันกลับไม่ได้นะนอสตา ไม่จำเป็นหรอกเมเจอร์ส่งมันกลับไม่ได้ก็ฆ่ามันทิ้งก็หมดเรื่องจะดีเหรอฆ่าคนของเราอะแต่ถ้าเราไม่ฆ่ามันก็มันนี่แหละที่จะเอาคนอื่นมาฆ่าเรานะมันจะเอามาได้ยังไงก็ปากมันนะสิครับไอ้พวกนี้ขี้คุยขี้โม้มันจะเอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าให้ใครต่อใครฟังจนทั่วทั้งกองทัพเลยครับแล้วแบบนี้เมเจอร์คิดว่าจะไม่เข้าหูพวกเวียดกงเหรอครับ เออจริงด้วยเอาตอนนี้คุณจะจัดการยังไงก็เชิญเอาเลยจ่าดาวเหนือกลับมารวมกับพรรคพวกเราเรียกหาไอ้ตัวยุ่งทั้งสองทันที จ่าดาวเหนือมีอาการทำสีหน้าบอกบุญไม่รับเดินเคียงคู่มากับพันตรีโรเจอร์สายตานั้นไม่ได้ละไปจากไอ้ม้งจอมยุ่งผสมโง่นั่นเลยความจริงแล้วนั้นเขาไม่คิดที่จะเกลียดชังมันแต่อย่างใดกับบางครั้งที่ออกจะสงสารมันเสียด้วยซ้ำไปอยากจะคิดว่านี่เป็นความผิดของเขาเองที่เชื่อใจมันมากเกินไปจึงคิดอยู่ว่าจะหาหนทางแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรดีเมื่อรู้ว่าไม่สามารถส่งมันกลับที่เดิมได้นอกจากต้องฆ่ามันทิ้งเท่านั้น ไอ้ม้งสองตัวนะมานี่ดิมึง จ่าดาวเหนือตะโกนเรียกออกไปทุกคนหันไปมองที่คนเรียกกับคนที่ถูกเรียกเป็นตาเดียวกันม้งสองคนมีอาการงกงกเงินเงินแล้วเดินมาหาคนเรียกกระทั่งมาถึง โอ๊ยอะไรหัวหน้าใหญ่ตีข้าน้อยทำไม จ่าดาวเหนือไม่ถามไม่ฟังอะไรทั้งนั้นทันทีที่ไอ้มงจอมยุ่งมาถึงหลังมือข้างขวาสะบัดใส่หน้ามันอย่างแรงจนมันทั้งคู่เซไปตามแรงมือ ปืนมึงไปไหนคำถามแรกของจ่าดาวเหนือนั่นคือสาเหตุที่มันต้องโดนหลังมือก่อนคนละทีไอ้มงทำท่าจะออกวิ่งไปเอาปืนที่วางพิงโขดหินอยู่ความจริงมันน่าจะสังเกตที่ทุกคนนะว่าทุกคนในนั้นไม่มีใครที่ปืนห่างตัวกันเลยคราวที่ต้องใช้มือจับใช้งานเขาจะเอาปืนนั้นสะพายขวางกับลำตัวไว้แล้วมือก็ทำงานไปแต่ส่วนใหญ่พร้อมและคุ้นเคยกับการทำงานด้วยมือเดียวเสียแล้วคราวใดที่ต้องใช้สองมือก็จะมีคนมาช่วยดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่าปืนกับสายกระสุนจะติดตัวทุกคนอยู่ตลอดเวลานอกจากเวลาที่แปร่หลังเท่านั้นที่จะถูกปลดออกชั่วคราว ไม่ต้องไปเอาปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละมึงนี่ไม่ตายไม่เข็ด มองสองคนก็เลยชะงักเท้าไม่วิ่งกลับไปเอาก้มหน้านิ่งไม่ยอมสบตากับหัวหน้าใหญ่เป็นไงยีฟูผีแก้วเข้ามึงหรือไงยืนตัวสั่นเชียว ยีฟูที่เคยเห็นท่าทางที่หัวหน้าใหญ่ฟาดไอ้เส่งก่อเมื่อตอนผีเข้ารู้ว่าเท้านั้นไวและหนักแค่ไหนก็เลยมีอาการกลัวมากกว่าไอ้เส่งก่อ เปล่าครับหัวหน้าใหญ่ผมไม่ได้เป็นอะไรครับมึงรู้ไหมกูเป็นใครรู้ครับเป็นหัวหน้าใหญ่หัวหน้าดาวเหนือครับไอ้เวนมึงรู้ไหมตั้งแต่ออกเดินทางมาเนี่ยมึงทำระยำมาตลอดทางเลย ข้าน้อยทำผิดอะไรเหรอครับหัวหน้าใหญ่ ไอ้ยีฟูลอยหน้าขึ้นถามด้วยความสงสัยพร้อมกับไอ้เส่งก่อแล้วสิ่งที่แก้ความสงสัยของพวกมันก็คือหลังมือที่ตามมาด้วยเท้า ไม่มีเสียงร้องออกจากปากของคนที่โดนมือโดนเท้านั้นมันเชื่อแน่ว่าพวกมันต้องผิดเพียงแต่ยังไม่รู้ว่าผิดเรื่องอะไรเท่านั้นมันจึงไม่เถียง ชาติครับ พายสองตัวนี้ไปดูรอยรองเท้ามันตรงที่ไอ้แก้วมันเห็นหน่อยสิวะแล้วดูรอยกิ่งไม้หักนั้นด้วยบอกมันหน่อยสิว่าคนอื่นตั้ง10 กว่าคนเขาไม่เห็นมีรอยรองเท้าเลยแม่งเป็นช้างหรือไงวะรอยเท้ามันถึงได้หนักนักไปพามันไปดูซิแล้วกบรอยนั้นด้วยครับ ไอ้ชาติขวาขอเสื้อไอ้มงสองคนนั่นแล้วออกแรงลากกระทั่งคนที่ถูกลากต้องก้าวเท้าให้เร็วตามคนที่ลากมันไปถึงที่ไอ้ชาติชี้ให้ดู ดูซินี่รอยรองเท้าพวกมึงหรือเปล่ามงสองคนก้มลงดูอย่างใกล้ชิด ไม่ใช่ครับยีฟูปฏิเสธแล้วมึงไรเซงกอไม่ใช่ครับเซงกอปฏิเสธอีกคนคราวนี้ไอ้ชาติเลือดขึ้นหน้าบ้าง โอ้ยโอ้ยพี่ไอ้โอ้ย เสียงเท้าแล้วตามด้วยเสียงคนร้องพวกนักล่ารับจ้างที่เสร็จงานแล้วขณะพากันนั่งพักมองดูแล้วหัวเราะทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่ก็พอจะเดาได้ว่าไอ้ชาติคงพบกับเรื่องราวที่แปลกประหลาดเข้านั่นเองไอ้สัตว์ดูพื้นรองเท้ามึงซิว่ามันเหมือนกันไหมมงสองคนที่นั่งก้นจำเบาต่างพากันก้มลงมองดูพื้นรองเท้าตัวเองทันทีไอ้ชาติพยายามสังเกตอีกว่าในจำนวนสองคนนี้ใครที่เป็นเจ้าของรอยนั้นแต่ก็ดูไม่ออกเพราะรองเท้าของมันทั้งคู่เบอร์เดียวกันดอกพื้นหนาเท่ากันทำอะไรไม่ได้ก็เลยได้แต่หัวเราะหึ่ๆในลำคอของใครบ่ฮู้ครับมงสองคนตอบพร้อมกันในท่าที่ยังนั่งอยู่อย่างเดิมนั้น โดนอีกจนได้แต่คราวนี้มันไม่ร้องเพราะรู้แล้วว่าอะไรคือความผิด ไปไปหาหัวหน้าใหญ่ไป ไอ้มงสองคนออกวิ่งทันทีที่ไอ้ชาติไล่ให้กลับไปนั่นหมายความว่ามันรอดจากฝีมือฝีเท้าไอ้ชาติไปได้แล้วแต่ยังเหลืออีกเท้าที่ออกจะหนักกว่าซึ่งก็ยังดีที่รอดไปได้หนึ่งถึงจะเหลืออีกหนึ่ง ไอ้ชาติจัดการกลบเกลื่อนร่องรอยนั้นจนเป็นที่เรียบร้อยแม้แต่รอยกิ่งไม้หักก็จัดการซ่อนปลายนั้นเสีย ว่าไงมึง จ่าดาวเหนือถามเมื่อไอ้สองคนนั้นมาถึงแล้วนั่งพับเพียบต่อหน้าหัวหน้าใหญ่ที่นั่งพิงก้อนหินรออยู่ใช่ครับหัวหน้าใหญ่แต่ข้าน้อยไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับก็พ่อมึงเป็นคนทำหรือไงเล่าไอ้มงสองคนไม่ตอบเอาแต่ก้มหน้านิ่งเงียบจ่าดาวเหนือนั้นขี้เกียจที่จะออกแรงกับมันอีกก็เลยนั่งเฉย เปียก ต่อไปนี้มึงจะปล่อยไม่ได้แล้วนะแม้แต่ไปขี้ขี้แล้วกบก็ต้องสอนมันเพราะไอ้พวกนี้มันโง่เกินกว่าที่เราจะคิดว่ะครับพี่ ไอ้สองคนนี้มึงจำไว้นะต่อไปนี้ถ้ามึงทำเรื่องโง่ๆขึ้นมาอีกครั้งกูจะฆ่ามึงทิ้งถ้าขืนปล่อยมึงไว้มีหวังบอกศัตรูมาฆ่าพวกกูหมดแน่มึงรู้ไหมไอ้พวกนี้มันตามรอยมึงมาตลอดก้นบุหรี่มึงอีกอย่างกูจะบอกให้กูเห็นมึงสูบเสร็จก็ดีดทิ้งกันไปทั่วเวลานั่งเหมือนกันชอบเขี่ยหินเขี่ยดินมึงจะเขี่ยทำเหี้ยอะไรนักหนาฮะไปไปให้พ้นหน้ากูเดี๋ยวเจ็บตัวอีกมึง จ่าดาวเหนือตัดสินใจไล่มันกลับไปทันทีชาติครับพี่จ่ายุทธพงศ์เรียกไอ้ชาติเข้าไปหาเพราะมีอะไรจะสั่ง ต่อไปมึงต้องไปช่วยไอ้เปียกมันอีกคนแล้วว่ะไอ้เปียกคนเดียวมันดูไม่ทั่วหรอกเพราะมันก็ต้องระวังไอ้แก้วเหมือนกันไอ้มงสองตัวนี่มันโง่ตามสัญชาตญาณของมันน่ะทำให้ฉลาดขึ้นคงยากว่ะครับพี่ ไอ้ชาติรับคำทันทีจ่ายุทธพงศ์เลยหันมาสนใจกับการร้อยใบหูคนใส่สายเอ็นต่อไป